สวัสดีครับพบกับผมเซลล์อันนะครับพี่ๆวันนี้ผมมาแนะนำนะครับ Toyota Revo Smart Cab คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับพี่ๆ คันนี้ปี ยี่สิบ ด้วยนะครับ ในรุ่น Mid นะครับ ราคานะครับแจ้งไปเลย สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ สภาพโครงสร้าง A นะครับ ไม่มีชนหนักถึงโครงสร้างแน่นอน เดี๋ยวผมพาไปดูเลยครับพี่ๆว่ารายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลยครับผม ไปดูกันเลยครับพี่ๆ คันนี้นะครับมาในคู่แฝดสองคัน เมื่อวานลูกค้ามาดูซื้อสดไปคันหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวผมพามาดูคันนี้ที่ยังมีอยู่นะครับพี่ๆนะปี สองพันยี่สิบ นะครับกระจังหน้าเปลี่ยนใหม่ให้แล้วนะครับรุ่นหมูป่าพี่ๆดูโครงสร้างด้านหน้านะครับเป็นปกติ นะครับ ผมเช็คมาให้แล้วพี่ๆโครงสร้าง A นะครับไม่มีชนหนักแน่นอน นะครับฝากระโปรงไม่เคยถอดแก้มซ้ายแก้มขวาไม่เคยโดนนะครับด้านหน้า นะครับจะมีแค่ด้านหลังนะที่เป็นรอยเฉี่ยวนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูพี่ๆนี่ อ่า ไม่มีรอยนะครับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ได้ยินเสียงเครื่องไหมพี่ มาครับไม้วัดเช่นเดิมนี่ไม่มีควันไหลออกมานะครับ <coughs> ใครสนใจนะครับสามารถติดต่อโทรหาผมได้เลยนะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้สีขาวนะครับ ด้านหลังเป็นเอ่อแคลรี่บอยทรงทึบนะครับกันน้ำ นะครับพี่ๆดูด้านใน นะครับด้านในเป็นเบาะผ้านะครับพี่ๆเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับกระจกปรับไฟฟ้าซ้ายขวาและรวมไปถึงมองข้างนะครับกุญแจมีให้สองชุดแบบนี้เลย นะครับเป็นกุญแจรถนะครับล็อกยางอะไหล่นะครับแล้วก็ในล็อกของเกียร์ นะครับพวงมาลัย multifunction นะพี่ๆนะเป็นรุ่น Mid นะคันนี้ นะครับไม่ใช่ Entry นะครับเป็นรุ่นกลางนะซื้อเข้ามาก็เจ็ดแสนกว่านะครับหนึ่งเลขไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันนะครับนี่ พี่ๆดูภายในยังดูดีอยู่เลยนะครับ ดูให้ดูสำเนารถนะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับ อ่าผู้ซื้อระดับสองนะครับที่ซื้อไปก็จะเป็นลำดับสามนั่นเองนะครับเกียร์ออโต้ นะครับในรุ่น Smart Cab นะครับพี่ๆเครื่องมือยางอะไหล่แม่แรงนะครับอยู่ครบหมดเลย นะครับอยู่ครบหมดเลยพี่ๆนี่ตู้เป็นตู้ทึบอย่างนี้เลยนะครับพี่ๆดูโครงสร้าง โครงสร้างดำปีเลยพี่ๆดูยังยังใหม่อยู่เลยนะครับเนี่ยถ้าล้างเนี่ยเก็บสภาพเนี่ยผมบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับไฟท้ายสองไฟแตกเดี๋ยวน้องเปลี่ยนให้ใหม่ นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับพี่ๆ ใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามผมมาได้เลยเซลล์อันยินดีให้บริการ นะครับซื้อสดไม่บวกแวตนะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มเหมือนเดิมพี่ๆนะ นี่ภายในด้านหลังเป็นอย่างนี้เลยรุนแรงหน่อยนะพี่นะ สนใจรายละเอียดนะครับ สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมข้อมูลได้เลยครับพี่ๆคันนี้ภาษีหมด สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด หกแปด ใช้ไปยาวๆไปเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับพี่ๆ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ ซื้อสดไม่บวกแวตจัดไฟแนนซ์ได้เต็มเหมือนเดิมวันนี้ผมเซลล์อันลาไปก่อนสวัสดีครับ